ตามต่อเรื่องของการช่วยเหลือแรงงานไทยที่อิสราเอลในขณะนี้ใครที่ติดตามเรื่องนี้โดยเฉพาะในโลกออนไลน์น่าจะรู้จักชื่อของพี่แจ๋มและพี่น้องนะครับ ที่ในโลกออนไลน์นั้นยกย่องให้สองคนนี้เป็นวีรสตรีไปแล้วครับเพราะว่าทั้งสองท่านมีการโพสต์คลิปขณะที่ทำการขับรถเข้าไปในพื้นที่ที่อันตรายเสี่ยงชีวิตเข้าไปเพื่อช่วยเหลือแรงงานไทยที่นั่นครับ
ไม่ผูกไม่ได้หรอกมันมีรถถังอยู่
ไม่เป็นไรเขาให้เราเข้ามาเข้าไปตรงนี้ เขาให้เราเข้ามาเราเข้าได้ ระวัง ค่ะนี่คือรถถังพี่น้องเห็นบ่พี่น้องคะ เขาปล่อยให้เราเข้ามาเราเข้าได้
นี่แหละครับสองหญิงไทยที่ตอนนี้ในโลกออนไลน์นั้นยกย่องให้เป็นวีรสตรีไปแล้วนะครับนี่คือพี่แจ๋มกับพี่น้องครับ สองหญิงไทยที่อยู่ที่อิสราเอลที่เราเห็นขับรถอยู่นั้นคือตระเวนไปตามแคมป์ต่างๆในพื้นที่ที่ตอนนี้อันตรายอย่างมากเพื่อเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องแรงงานไทยที่ยังคงติดค้างกันอยู่ในพื้นที่นะครับโดยเป็นแนวรบ บริเวณนั้นเนี่ยต้องฝ่าเข้าไปช่วยเหลือแรงงานไทยที่ได้รับความเดือดร้อนตามแคมป์ต่างๆท่ามกลางสถานการณ์สู้รบที่ยังคงมีอยู่แม้จะกังวลในความปลอดภัยแต่ว่าทั้งคู่ก็ขับรถตรงเข้าไปตามพิกัดที่บรรดาแรงงานแจ้งขอความช่วยเหลือเข้ามา ส่วนอีกคลิปหนึ่งครับ ทั้งสองคนเข้าไปช่วยแรงงานไทยที่ถูกระเบิดและถูกยิงได้รับบาดเจ็บ แต่นายจ้างยังบังคับให้ทำงาน จึงต้องช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลจนอาการปลอดภัยจากนั้นประสานทางการช่วยพาคนไทย32คนออกจากแคมป์ไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย โดยในโลกออนไลน์ชาวเน็ตต่างชื่นชมในความกล้าหาญความไม่เกรงกลัวต่ออันตรายและยกย่องให้เป็นวีรสตรี